สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับหลักปฏิบัติของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาค่ะ โดยเฉพาะสองเรื่องหลักๆที่ มักจะมีการพูดถึงกันบ่อยๆนะคะ คืออาชีวปาริสุทธิศีล หรือว่าความบริสุทธิ์ในการดำรงชีพ กับอีกเรื่องคือธุดงค์ซึ่งอันนี้ก็ดูเหมือนจะมีความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ส่วนหนึ่งก็อธิบายเรื่องพวกนี้ไว้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เหมือนมาสกัดแก่นความรู้ที่สำคัญสำคัญกันนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจหลักการเหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้น รวมถึงเรื่องราวบางอย่างที่น่าสนใจ หรือบางทีก็อาจจะถูกเข้าใจผิดไปบ้างนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรก อาชีวปาริสุทธิศีล เรื่องความบริสุทธิ์ในการหาเลี้ยงชีพของพระสงฆ์นี่แหละค่ะ
ครับผม ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาแจกแจงสิ่งที่เรียกว่า มิจฉาอาชีวะ หรือว่าการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดไว้หลายอย่างเลย อย่างแรกที่ชัดๆเลยคือกุหนานะครับ อันนี้คือการหลอกลวงแบบทำทีเป็นเคร่งครัดเกินจริงอะไรแบบนั้น เพื่อให้คนศรัทธา แล้วก็หวังจะได้ ลาภสักการะ เป็นการสร้างภาพนะครับ ให้ดูดีเกินจริง
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนสร้างภาพให้คนเชื่อถือนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีลัปนา อันนี้จะแนวแนวพูดเอาใจหรือว่าโอ้อวดตัวเอง เช่นรีบเข้าไปทักทายญาติโยมก่อนเลย หรือไปอ้างว่าสนิทกับคนนั้นคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อให้เขาเลื่อมใสเรานะครับ
อืม ฟังดูเป็นเรื่องเจตนาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เจตนาเป็นสำคัญ แล้วก็มีเนมิตตกตา อันนี้คือการทำนิมิตหรือพูดเลียบๆเคียงๆ แบบแย้มๆว่าอยากได้อะไร อย่างในคลิปเขายกตัวอย่าง พระเห็นโยมถืออ้อยมา ก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า อ้อยที่ไร่นี่คงจะหวานดีนะ อะไรทำนองนี้
อ๋อ พูดเป็นนัยๆให้โยมถวายว่างั้นเถอะนะคะ
ครับผมเป็นการแสดงความอยากทางอ้อมออกมานะครับ แล้วก็อีกอันคือนิเปสิกตา อันนี้เป็นการพูดข่มหรือว่าใช้ลาภไปแลกกับลาภ เช่น อาจจะพูดเสียงดังให้โยมเกรงกลัว หรืออาจจะรวมถึงการ แลกเปลี่ยนสิ่งของให้ของเล็กๆ น้อยๆ เพื่อหวังจะได้ของที่ใหญ่กว่ากลับมา
โห แต่ละข้อนี่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ ฟังดูแล้วแบบ
ครับ มันเป็นเรื่องของเจตนาภายในจริง ๆ
ส่งพลังมากเลยคือเรื่องพระสารีบุตรตอนท่านป่วยหนัก แต่ท่านไม่ยอมฉันยาหรือข้าวปายาส เพราะท่านรู้ว่ามันได้มาไม่ถูกต้อง มีเทวดาไปดลใจเด็กให้ชาวบ้านเอามาถวาย ท่านถึงกับตั้งจิตเลยว่า
ใช่ครับ ยอมตายดีกว่าเลี้ยงชีพในทางที่ผิด โอ้โห เด็ดเดี่ยวมากครับ
จริงๆ ค่ะ ตรงนี้น่าทึ่งมาก
ครับคือการยึดมั่นในหลักการตรงนี้ แม้ว่าตัวอาชีวปริสุทธิศีลเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในศีลปฏิโมกข์ 127 ข้อโดยตรง แต่ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อความบริสุทธิ์ความผ่องแผ้วในการปฏิบัติของพระสงฆ์เป็นเหมือนฐานรากเลยก็ว่าได้
ค่ะพอพูดถึงเรื่องการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ถูก อันนี้คือการป้องกันใช่ไหมคะ แล้วในเชิงบวกมีหลักปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้สอยปัจจัยที่ส่งเสริมความบริสุทธิ์ด้วยไหมคะ
มีครับ อันนั้นก็คือปัจจยสันนิสิตศีลครับผม ศีลข้อนี้คือการพิจารณาปัจจัย 4 ก่อนใช้เสมอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย หรือว่ายารักษาโรค คือไม่ใช่บริโภคหรือใช้ด้วยความอยากความเพลินอะไรแบบนั้น
อ๋อ คือต้องมีสติพิจารณาก่อน
ใช่ครับ หัวใจหลักคือการปลูกฝังทัศนคติที่ไม่ยึดติดในปัจจัยเหล่านั้น อย่างเช่น ก่อนจะฉันอาหารก็พิจารณาว่า เออ เรากินเพื่อประทังชีวิตนะ ให้มีแรงปฏิบัติธรรม ไม่ใช่กินเพราะความอร่อย หรือก่อนจะห่มจีวร ก็พิจารณาว่า เออ ห่มเพื่อกันร้อนกันหนาว ปกปิดร่างกาย ไม่ใช่เพื่อความสวยงามอะไรแบบนี้ครับ เป็นการเตือนสติตลอด
ซึ่งถ้าไม่พิจารณาในคลิปนี้เปรียบเทียบไว้แรงเหมือนกันนะคะ ว่าเหมือนกับบริโภคอย่างคนเป็นหนี้หรือขโมยของญาติโยมเลย
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนี้ค่อนข้างชัดเจน เพื่อให้เห็นความสำคัญของการมีสติรู้ตัวในการใช้ปัจจัย 4 ซึ่งทั้งสองศีลนี้ ทั้งอาชีวปาริสุทธิศีลและปัจจยสันนิสิตศีลเนี่ยครับ มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่จะทำให้จิตใจพร้อมสำหรับการขัดเกลาในขั้นต่อๆไป
ค่ะ พอพื้นฐานดีแล้วก็มาถึงเรื่องที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วก็อาจจะเข้าใจต่างกันไป คือเรื่องธุดงค์ค่ะ ที่ส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพพระแบกกลดเดินไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ครับ อันนั้นเป็นภาพจำที่พบบ่อยมาก แต่จริง ๆ แล้วเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปหน่อย ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ ธุดงค์จริง ๆ แล้วมันคือข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสที่พระสงฆ์ท่านตั้งใจเป็นพิเศษ หรือที่เรียกว่าสมาทานนะครับ มีทั้งหมด 13 ข้อ อย่างเช่น การอยู่ป่าเป็นวัตร การถือผ้าบังสุกุล การฉันในบาตรอะไรพวกนี้ครับ ไม่ใช่แค่การเดินทางหรือการแบกกลดเฉยๆ
อ๋อค่ะ คือการแบกกลดเดินอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติบางข้อแต่ไม่ใช่ตัวธุดงค์ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเดินทางกับการปฏิบัติธุดงค์เป็นคนละเรื่องกันได้
สมัยพุทธกาลเลยที่พระพุทธเจ้าทรงส่งพระอรหันต์10 รูปแรกออกไป
ใช่ครับ ออกไปเผยแผ่ธรรมะเพื่อประโยชน์สุขของคนจำนวนมาก ซึ่งมักจะทำกันหลังออกพรรษา หลังจากทำปวารณาหรือเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกันแล้ว
ค่ะ
ประเด็นนี้เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วการเดินทางจาริกของพระสงฆ์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ กับการปฏิบัติธุดงค์ที่แท้จริงเนี่ย มันต่างกันยังไง การที่เราเห็นท่านแบกกลดเดินทาง ไม่ได้แปลว่าท่านกำลังปฏิบัติธุดงค์วัดอยู่เสมอไปนะครับ ต้องดูที่เจตนาและการสมาทานข้อปฏิบัติเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ ในคลิปผู้บรรยายเองก็เล่าประสบการณ์ตอนเด็กๆเลย ที่เคยเข้าใจผิดไปขอหวยจากพระที่มาปักกลดก็มี
ฮ่าฮ่า ครับ อันนี้ก็สะท้อนความเข้าใจผิดที่ยังมีอยู่ในสังคมเราจริง
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องความละเอียดอ่อนมาก ๆ ของการดำรงชีพอย่างบริสุทธิ์ของพระสงฆ์หรืออาชีวปาริสุทธิศีล แล้วก็ความสำคัญของการมีสติพิจารณาก่อนใช้ปัจจัย 4 หรือปัจจัยสันนิสิทธิศีลและสุดท้ายคือความหมายที่แท้จริงของธุดงค์ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลาตัวเอง ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่เราเห็นกันนะคะ
ครับผมชัดเจนมากครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะครับ คือแม้ว่าหลักการเหล่านี้ ทั้งเรื่องการเลี้ยงชีพที่สุจริต การมีสติในการบริโภค การขัดเกลาตัวเองเนี่ยมันจะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง แต่แนวคิดพวกนี้เรื่องการหลีกเลี่ยงความโลภการไม่หลอกลวง การมีสติรู้ตัวการฝึกฝนตนเองเนี่ย เอ๊ะ มันจะสามารถนำมาปรับใช้หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของคนทั่วไปอย่างเราๆในปัจจุบันนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ